มีลูก 15 ปี ไม่มีใครรู้ แอมสุธี พ่อเลี้ยงเดี่ยว ปัดหายจากวงการ ทุ่มเลี้ยงลูกสาว น้องมาลิน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับแอมสุธีเสียงหวาน ซึ่งเป็นที่รู้จักจากละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ ออกอากาศทางช่อง 3 รับบทแทนไทย จากนั้นเจ้าตัวก็มีงานละครอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันแอมก็ได้มีทายาทเป็นลูกสาวหนึ่งคน หลังแยกทางกับภรรยากลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวในวัย 42 ปี ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ เพราะไม่ค่อยจะได้ออกสื่อ ล่าสุด แอมสุธีได้เปิดตัวน้องมาลินเป็นครั้งแรก ในรายการทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ถึงความสัมพันธ์ของพ่อกับลูกสาว พร้อมบอกว่าไม่ได้ปิดที่ตนเองเปลี่ยนสถานะมาเป็นพ่อคน ลูกสาวแท้ๆของเจ้าตัวทำเอาหลายคนตกใจ เปิดตัวลูกสาวอายุ 15 ปี ไม่เคยมีใครได้ยินข่าวมาก่อน ซึ่งงานนี้เจ้าตัวเผยว่าคนใกล้ตัวก็รู้ว่ามีลูก จริงๆไม่ได้ปิด จะลงรูปไว้แต่ใน Facebook เพื่อนเขาก็จะรู้กัน IG ก็มีบ้าง เวลาที่ไปรับลูก ที่โรงเรียนผู้ปกครองเด็กเยอะ เขาก็รู้จักเรา โดยลูกสาวคนเก่ง น้องมาลินก็มีความสามารถพิเศษ ทั้งเต้น ร้องเพลง เปียโน สเก็ต คุณพ่อเผยว่าไม่ได้หวง เพียงแต่ห่วงเขา ต้องคอยดูแล สังเกตทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การเรียน รวมถึงเรื่องเพื่อนๆ ก็คอยเป็นที่ปรึกษาที่ดี ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มแอมสุธีด้วยนะคะ